สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมานำเสนอรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานเกียร์ออโต้นะครับ ในรุ่น Nissan Almera ตัว หนึ่งจุดสอง นะครับ รถอีโคคาร์เก๋งเบนซินล้วนนะครับ ใครท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่คุณผู้ชม สี่ประตูคันนี้ Almera คันนี้เครื่องหนึ่งแค่ หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แน่นอนที่หนึ่งในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องการรถเก๋งนะครับ ขับไปต่างจังหวัดนะครับ คันนี้ก็คุ้มแน่นอนเพราะว่ายางเนี่ยเป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะครับ ขับนุ่มสบายแน่นอนนะครับ รถคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอน นะครับ รถเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นล็อกกระทะ แต่ว่าข้อดีก็คือตรงในตัวยางนะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากไปแต่งเสริมในเรื่องของตัวล้อแม็กนะครับ สามารถแต่งเสริมขึ้นเองได้เลยนะครับ ทางเราก็มีแค่ยางนะครับ ที่เป็นแบรนด์หลักเลยนะครับ นี่ครับ ดูสภาพรอบคันรถเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาชี้ในเรื่องของตัวตำหนิให้ดูว่า Almera ปี สองพันสิบสอง คันนี้ เกียร์ออโต้คันนี้เนี่ย มีตำหนิภายนอกอะไรตรงไหนบ้าง และมีข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ ระบบไฟครับใช้งานได้ปกติเลย ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ ด้านหน้าสวยนะครับ ไม่มีตำหนิอะไร ฝากระโปรงสวยครับ นี่ครับ แก้มสีสันสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนิ ตรงไหนมีตำหนิเดี๋ยวผมมาชี้ให้ดูนะครับ ได้ล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางเป็นยางของตัว บี เอฟ Goodrich นะครับ นี่นะครับ อ่า ปีตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปีสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ยางปีที่แล้วช่วงประมาณกลางเดือนนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ ก็ได้ยางใหม่ไปใช้กันอีกยาวๆนะครับ นี่ครับ เรื่องกระจกก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวรถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ แล้วก็การเสียภาษีเนี่ย ตัวนี้นี่ครับก็หลักร้อยเสียภาษีหลักร้อยแล้วก็ อันนี้อ่าหมด สิบสี่ กันยาปีนี้แหละนะครับ แต่ว่าเดือนกันยานะครับ เดือนที่เก้านะครับ อันนี้เดือนหก ประมาณอีกสาม สาม สามเดือนนะครับ หมดอายุนะครับ ต้องไปต่อภาษีหลักพันคุณผู้ชมนะครับ ถ้ารวมตลอพรบก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เรียบร้อยเท่านี้นะครับ เสียภาษีถูกมากนะครับ กระจกดีนะครับ เป็นของนิสสันเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลย กระจกเดิมโรงงานนี่ครับ แผงประตูแถบโซนนี้สวย นะครับ โซนนี้สวยเลยนะครับ มีริ้วรอยตรงนี้จางๆนะครับ เดี๋ยวปั่นยาทำความสะอาดออกให้นะครับ แค่รอยตรงนี้นะครับ นิดเดียวแต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยยิ้มนะครับ เป็นรอยจางๆนะครับ สามารถขัดได้ ด้านท้ายเนี่ยมีตำหนิที่เดียวนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ จะมีอ่าสีนะครับ ผมก็แต้มไม่ให้เกิดสนิมนะครับ ก็มีแค่กันชนนะครับ ถ้าเอาสวยๆเลยคือไปทำกันชนท้ายนะครับ เท่านี้นะครับ ฝาท้ายด้านนี้สวยเลยนะครับ ตัวอ่าเขาเรียกอะไรอะสปอยเลอร์ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับก็สวยนะครับ ด้านท้ายด้านบนสวยเลย หลังคาไม่มีลอกไม่มีขึ้นสนิมนะครับ หลังคาสวยนะครับ กระจกนะครับ ฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ มาดูแถบโซนนี้ก็สวยไม่มีอะไรนะครับ ให้ดูอย่างเดียวนะครับ ตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมแจ้งนะครับถ้ามีตำหนินะครับ รอบคันเป็นประมาณนี้จุดใหญ่ก็คือที่ด้านท้ายนะครับที่เหลือก็สวยนะครับไม่มีอะไรนะครับภายนอกรายงานเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันคุณผู้ชม อ่านี่ อ่าอันนี้ประตูนะครับฝั่งคนขับสวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องความเดิมกันก่อนนะครับ เส้นสายเดิมหมดเลยนะครับนะครับรอยซิลิโคนลากยาวเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คนะครับก็จะเห็นทั้งด้านนอกนะครับจุดตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงด้านใน เดี๋ยวเสียงดังคุณผู้ชม นะครับ นี่นี่ครับ ด้านในก็จะเห็นพวกหัวน็อตนะครับตัวนี้ก็ไม่มีขยับแล้วก็เม็ดอาร์คด้านในก็จะเห็นนะครับ ก็น็อตขยับก็จะมีน็อตแก้มนะครับขยับมาเนื่องจากว่า เกิดรอยขีดข่วนเยอะก็ต้องไปทำสีนะครับแต่เรื่องความเดิมแน่นอนคุณผู้ชมถ้ารถชนมาที่ผมบอกนะครับเม็ดอาร์คต้องหายนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ น็อตนะครับประตูไม่ขยับเม็ดอาร์คก็อยู่ครบเลยเส้นสายขอบเดิมนะครับให้ดูขอบด้านในแล้วก็ขอบด้านนอกด้วยนะครับน็อตขยับ ขยับทำไมต้องมีสองปัจจัยหนึ่งขยับทำสีสองขยับโดนชน หนึ่งนะครับ น็อตไม่ขยับแต่ก็เปิดให้ดูได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเม็ดอาร์คก็จะเห็นนะครับไล่ดูให้หมดเลยตั้งแต่ล่างนะครับจะหมดบนนะครับก็จะเห็นในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ถามว่าเม็ดอาร์คคืออะไรอธิบายให้นิดนึงครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะครับนี่ครับถ้าใครมาดูแล้วก็แน่นอนครับผมบอกทุกคลิปครับ เห็นเหล็กไหมครับ มันจะมีเหล็กสองแผ่นเนี่ยมันมาประกบหากัน นะครับเหล็กสองแผ่นมาประกบหากันแล้วใช้หุ่นยนต์เนี่ยบีบอัดเข้าไปเพื่อเกิดรูเม็ดอาร์คนะครับเกิดจากการบีบอัดทั้งเหล็กสองแผ่นเนี่ยมาประกบหากันแล้วก็บีบเข้ากันอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับ นะครับเม็ดอาร์คต้องมีถ้าไม่มีแสดงว่ารถโดนชนมาหรือมีการเปลี่ยนอะไรชิ้นนั้นมานะครับ นี่ครับดูรถเท่านี้ครับไม่มีอะไรดูยากครับ นี่ครับนี่ครับ แค่นี้นะครับเวลาเปิดดูเต็นท์อื่นแล้วเต็นท์ผมนะครับเวลาเปิดขอบยางก็เปิดแถวขอบนะครับตรงขอบตัวรถมันค่อยเปิดง่ายนะครับแถวตรงนี้นะครับเพราะว่าเปิดตรงกลางเนี่ยมันยากนะครับ นะครับอ่ะเรื่องความเดิมผ่านไปแล้วรายงานว่ามีน็อตแก้มหน้าขวาขยับมานะครับมีตรงไหนขยับอะไรไงผมชี้แจงให้นะครับ นะครับแผงประตูสวยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คนขับรุ่นนี้มีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ อ่านะครับ น็อตยึดอ่าแผงประตูนะครับตอนที่สองไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตเดิมเลยนะครับ นะครับหัวน็อตเดิมนะครับสติ๊กเกอร์นะครับบอกลมยางก็อยู่ครบเลยนะครับ ขอบพวกนี้เดิมหมดนะครับตอนนี้เข้ามาดูที่ภายในคุณผู้ชมครับ ภายในก็ มาที่คอนโซลหน้ากันดีกว่านะครับ คอนโซลหน้ามีระบบ on off ให้ก็คือเวลาขี่ไปเกียร์ D เหยียบเบรกค้างไว้เวลาติดไฟแดงรถก็จะดับเครื่องให้เองนะครับ หลังจากเราออกเป็นไฟเขียวแล้วก็ปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งมันก็จะไปต่อได้เลยนะครับก็คือดับเครื่องให้ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับจริงๆมันก็ประหยัดอยู่แล้วตอนนี้มันดับให้ประหยัดอีกนะครับก็ดีมากนะครับถ้าไม่อยากใช้ก็กดปิดไปอันนี้ไฟตัดหมอกนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับรถสวยมีเสน่ห์เลยนะครับคอนโซลหน้าสวยนะครับแอร์เย็นฉ่ำวิทยุใช้งานได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใช้งานได้รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีให้นะครับ อ่า แอร์ปรับอุณหภูมินะครับปรับทิศทางว่าต้องใส่ตรงไหนบ้างก็สามารถทำได้นะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยแล้วก็วิทยุอยู่คู่กันนะครับสามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้ขนาดไม่สูงมากนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้สามารถมีโหมดในเรื่องของการทำความเร็วได้ด้วยนะครับคล้ายๆโหมด power นะครับเบรกมือนะครับเป็นแบบนี้นะครับถ้าเบรกยังใช้งานได้นะครับถ้าเบรกมือใครบางท่านนะครับ นะครับถ้าดึงสูงมากเกินไปแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกหลังนะครับเพราะว่าไปทำตลอเนี่ยถ้าตลอบางที่นะเข้มงวดนะไม่ผ่านนะคุณผู้ชมต้องไปทำผ้าเบรกใหม่นะครับเบรกมือก็คือการดึงเบรกหลังนะครับล็อกไว้นะครับ ตรงนี้มีที่ใส่ของให้นะครับใส่โทรศัพท์ก็ได้นะ ใส่พวกของขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ใส่ขวดน้ำใหญ่ได้นะครับมันรูขนาดต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเบาะนะครับก็สวยนะครับเดี๋ยวพาไปดูแผงประตูฝั่งทางนั้นด้วยนะครับให้ดู จุดฝั่งคนขับกันก่อนว่าอะไรเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ สวยนะครับรถสวยนะครับ ภายในได้ความสดเบาะไม่มีขาดนะครับ แผงประตูสวยนะครับน็อตไม่ขยับขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ขอบขอบตรงนี้เนี่ยนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่รถสวยนะครับเบาะนะครับสภาพตึงเป็นเบาะผ้านะครับไม่ขาด นะครับเบาะสวยนะครับ นี่ครับอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันว่าเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตำหนิที่เดียวที่ผมจะบอกก็คือตรงนี้ นะครับถ้าเอาสวยต้องไปทำสีแต่ถ้าเกิดไม่ทำก็ได้เพราะว่าตอนนี้แหละรถได้สีเดิม นะครับรถได้สีเดิมรถไม่เคยเคลียร์สีก็เลย สวยแบบนี้นะครับสีมันจะดูไม่เข้มใช่ไหมครับมันดูจางๆก็คือรถยังด้านท้ายยังไม่เคยทำสีนะครับ ก็ยังทิ้งในเรื่องของความเดิมไว้นะครับ ตอนนี้เรื่องหัวน็อตนะครับ มาดูที่น็อตยึดด้านท้ายกันครับอ่านะครับ น็อตยึดท้ายนะครับไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยเหลี่ยมสันเดิมหมดนะครับโลโก้อ่าตัวอักษรนิสสันก็ยังเห็นได้ชัดนะครับจุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พวกนี้เม็ดอาร์คโครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับเรื่องความเดิมนะครับดูอย่างไรโดนชนไม่โดนชนดูตามขอบครับ ดูฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาของตัวรถเปรียบเทียบกันสองฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับ add ไลน์ผมหาผมได้แล้วผมส่งรูปภาพสองคันนี้เนี่ยเปรียบเทียบให้กันดูจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับบางทีถ่ายวิดีโออาจจะงงนะครับหนึ่งก็คือเม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับถ้าโดนชนมาพวก เส้นสายตรงนี้ก็จะเบี้ยวมันจะเละมันจะ หยิกหยักนะครับเหมือนงูเลื้อยนะครับแต่ตัวนี้คือมันโค้งตามธรรมชาตินะครับ รอยเดิมมันเลยนะครับซีลเดิมหมดนะครับภายในสามารถใส่ของได้เยอะคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับพวกแม่แรงในเรื่องของตัวยางอะไหล่ก็ครบนะครับ ก็ประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรมากในส่วนของตัวด้านท้ายนี่ครับ ฟัง ทางนี้นี่ครับรู้สึกผมพูดดังไปนะครับ เขาน่าจะฟังผมทุกวันนะครับรีวิวนะครับพูดดังนะครับเอาไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับต้องใช้เสียงรีวิวหน่อยนะครับก็แผงประตูสวยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ขอบเป็นสายเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าเวลาถ่าย YouTube ถ่ายให้คุณผู้ชมดูผมชอบชอบพูดเสียงดังแบบนี้นะครับเพราะว่าจะได้รีวิวแบบ มันสนุกดีนะครับ นี่ครับได้บอกเกี่ยวกับความรู้นะครับวิธีการแนะนำนะครับว่าดูรถเดิมไม่เดิมดูอย่างไรนะครับ นะครับ รถสวยนะครับนี่นะครับเบาะไม่ขาดนะครับอาจจะมีคราบหน่อยนะต้องเอาถ้าแนะนำก็คือเอาไปฟอกนะครับเบาะเอาไปฟอกเพราะว่าเพิ่งเข้ามาคันนี้นะครับ แต่ถ้าไปฟอกมันจะเสียเวลานานไงนะครับรถต้องการถ่ายก่อนนะครับถ้าให้ทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ประมาณสามวันน่ะนะครับอย่างมากนะถ้าไม่มืดคืออย่างนี้นะครับถ้าอากาศประมาณนี้เนี่ยสามวันนะครับ นะครับถึงจะแห้งนะครับถอดพรมถอดเบาะไปซักไปล้างนะครับด้านหลังพิงก็สวยเลยนะครับก็ไม่มีอะไร นะครับเรื่องความเดิมครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับรถอยู่ขอนแก่น ตอนนี้รถก็เริ่มจางลงแล้วนะครับหลังจากปล่อยไปสามคันนะครับ ปล่อยปาเจโร่ อ่าวีโก้ไมล์สามหมื่น แล้วก็ วีโก้แคปนะครับปล่อยไปสามคันเมื่อวานเมื่อวานหนึ่งคันแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งคันนะครับตอนเช้านะครับ นะครับแผงประตูสวยกระจกไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับทุกบานเลยออโต้จะได้ฝั่งคนขับนะครับ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันใครหารถใช้ในเมืองคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ นี่ครับ น็อตยึดนะครับไม่มีขยับนะครับอ่าให้ดู ซูมถึงไหมเนี่ยน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับ ตามขอบก็จะเห็นในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คนะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของความเดิมตัวรถครับ คอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ อันนี้สามารถใส่ของได้นะครับ คู่มือการใช้งานของตัวรถสมุดรับประกันการบำรุงรักษา ดูซิ ห้าห้า ห้าห้าก็ปีสองพันสิบสอง อ๋อรายการตรวจสอบก่อนส่งมอบนะครับอันนี้คือเล่มตอนส่งมอบนะครับให้ลูกค้านะครับ มีคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ อะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งหมื่นกิโลนะครับอ๋อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ อันนี้สองหมื่นโลอันนี้เมื่อกี้หนึ่งหมื่นอันนี้สองหมื่นโลคุณผู้ชม นี่ไงสามหมื่นโลสี่หมื่นโลห้าหมื่นนะครับอะไรประมาณนี้ นี่ครับมีเช็คให้ดูด้วย โอ้โห อืมทำเป็นตารางเลยอ่ะโอ้โหดีมากอ่ะ นั่นก็ประมาณนี้ครับลูกค้าก็เข้าศูนย์นะครับ นี่ครับเช็คความเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของ สภาพภายในภายนอกตัวรถนะครับ นะครับ เกียร์ออโต้โอเคเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันกระจกก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับ เสียเวลาคลิปนี้หน่อยนะครับดีกว่ามาดูร้านนั้นผมแล้วก็ดูไม่จบนะครับมาดูคลิปนี้ก็ถ่ายละเอียดให้นิดนึงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาทางช่อง YouTube นะครับรถยนต์มือสองขอนแก่นครับก็ใครเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปในการลง YouTube นะครับ นี่ครับสำหรับช่องนี้ครับจะเป็นการรีวิวรถยนต์มือสองครับที่ว่ารถเดิมบอกเดิมรถชนบอกชนและมีวิธีการสอนดูด้วยว่ารถเดิมดูอย่างไรนะครับใครที่เข้ามาดูช่องนี้หารถมือสองใช้งานสภาพสวยสภาพตามรายงานตามความเป็นจริงผมนะครับรับประกันได้เลยว่ารีวิวตามความเป็นจริงแน่นอนนะครับและมีวิธีการสอนว่ารถแต่ละคันนะครับเดิมไม่เดิมยังไงผมมีสอนหมดนะครับทุกคลิปผมมีสอนนะครับ คุณผู้ชมครับใครที่อยากขายรถนะครับเรารับซื้อเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียวรถแคปรถสี่ประตูหรือรถ เอ็ม พี วี หรือรถ พี พี วี ที่เป็นเจ็ดที่นั่ง นะครับตั้งแต่ราคาหลักหมื่นถึงหลักล้านเรารับซื้อหมดเลยนะครับใครนะครับที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนสองล้อเรารับซื้อเหมือนกันนะครับยังไงก็ใครเข้ามาก็ ฝากกันด้วยนะครับถ้าสนใจขายรถขึ้นให้หน้าจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยช่องนี้มีประโยชน์แน่นอนใครหารถมือสองซื้อร้านผมนะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่คลิปนี้มีความรู้นะครับในเรื่องของการดูรถมือสองนะครับในเรื่องของความเดิมแต่ละชิ้นเนี่ยดูอย่างไรผมมีสอนให้แน่นอนนะครับใครเข้ามายังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับถ้าหากคลิปมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเรื่องขอนแก่นนะครับถ้าพร้อมที่จะไปรับชมคลิปแล้วนะครับฝากกดไลค์หนึ่งไลค์แล้วก็ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ดูกันนะครับ เออเออ อึ๊บอ่าเดี๋ยวให้ดูหลังคาก่อนนะครับเดี๋ยวค้ำฝากระโปรงก่อนครับ อ่าโอเคคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องพันสองคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรเยิ้มหรือเปล่านะครับดูตามขอบเรื่องความเดิมอะไรเป็นอย่างไรนะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับ มาดูที่น็อตยึดฝากระโปรงครับ น็อตยึดฝากระโปรงนะครับมีการขยับมาเนื่องจากทำสีนะครับในเรื่องของความเดิมครับก็จะเห็นในเรื่องของตัวเส้นสายเราจะถ่ายให้ดูตามขอบเลยนะครับน็อตขยับแน่นอนนะครับขยับทำสีแต่ว่าขอบเส้นสายยังอยู่ครบนะครับวงกลมนะครับถ้าโดนชนก็จะเละสติ๊กเกอร์มอกก็จะหายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับพวกนี้ของเดิมนะครับ นี่ครับแต่ฝั่งนี้ไม่ทำสีมานะ ต้องแจ้งคุณผู้ชมเห็นไหมครับน็อตขยับน็อตแก้มขยับเป็นแบบนี้ตรงเหลี่ยมของตัวขอบมันจะมีการขยับออกมานะครับ นี่ครับอันนี้ก็มีการขยับทำสีมานะครับ นี่นี่ครับ เห็นไหมคุณผู้ชมจะสองสองฝั่งนี้ต่างกันนะ นี่ครับ แต่ว่าเพจก็เป็นเพจเดิมนะครับ นี่นะครับรถปีสองพันสิบสองนะครับ เครื่องพันสองนะครับ ตัวอ่า ยางรองแท่นเครื่องนะครับจุดตรงนี้ยางรองแท่นเครื่องก็ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับยังใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีการสึกหรอเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับตัวไดชาร์จไดสตาร์ทก็ตามซีนนี่ครับผมนี่ครับให้ดูนี่ครับ ให้ดูเลยนะ นี่ครับอันนี้ก็น้ำแยน้ำแอร์นะครับนี่อันนี้เป็นน้ำยาแอร์นี่ครับ พวกนี้นะครับ น้ำยาแอร์เข้าไปน้ำก็จะหยดลงด้านล่างนะครับไม่มีการรั่วซึมของตัวห้องเครื่องใดๆนะครับน้ำก็น้ำใสนะครับถ้าน้ำในเครื่องก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะข้นนะครับ ซีหน้าก็ไม่มีเยิ้มถ้าเยิ้มต้องดูตั้งแต่ด้านบนแล้วนะครับต้องมีการหก นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ในเรื่องของตัวคอยนะครับ ใช้งานได้รถไม่มีสะดุดนะครับ ร้านเราเช็คมาให้เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อไปก็พร้อมใช้เลยนะครับเล่มเอกสารคันนี้ก็พร้อมโอนคันหน้าพวกนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ครับมีอะไรพูดตามเป็นความเป็นจริงนะครับก็เครื่องอะไรเป็นประมาณนี้นะครับให้ดูว่ามีเยิ้มหรือเปล่าเรื่องความเดิมดูอย่างไรมีการทำสีตรงไหนก็ชี้แจงให้เป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันนะครับแล้วก็สรุปจบราคากันนะครับ ค่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมมีบริการเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านเลยนะครับหรือไม่ก็อยากมาดูรถก่อนก็มาดูได้นะครับแล้วก็ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไฟแนนซ์เนี่ยผมจะเป็นคนจัดการให้ เป็นไงเสียงเพลงใช้งานได้นะครับ คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันโล ระยะทางคันนี้ที่หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งพันโลนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องคุณผู้ชม นี่ครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ประมาณนี้เครื่องยนต์นะครับ ยังไงท่อท่อแอร์ เห็นไหมครับ ท่อแอร์ นี่ น้ำที่มันหก น้ำที่มันหกนี่คือน้ำยาแอร์นี่ครับน้ำยาแอร์อยู่ตรงนี้นะครับอ่าแสดงว่าตรงนั้นด้านล่างสุดจะเป็นคอมแอร์นะครับ ด้านล่างสุดจะเป็นคอมแอร์แล้วก็โยงขึ้นมาตรงนี้นะครับต่อสายเข้าไปตรงนั้นนะครับก็การทำงานของตัวแอร์เป็นประมาณนี้นะครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับ ครับ ถ้ามาหาผม ยังร้อนอยู่นะ ข้างๆร้านร้านแอร์ครับ โอเคนะครับ แต่ร้อนจริงคุณผู้ชมเข้าตากแอร์ก่อนคุณผู้ชม แอร์เย็นแอร์เย็น นะครับ เบอร์สองไว้เมื่อกี้เบอร์หนึ่งหนาวเกินนะครับ นี่นี่ครับแอร์ก็สามารถปรับเลือกทิศได้นะครับเหมาะสำหรับคนใช้ในเมืองคุณผู้ชมขับไปต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันนี่ครับ ก็ประมาณนี้ขอสรุปราคาเลยแล้วกันนะครับราคาค่าตัวคันนี้ผมขอเปิดไว้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับพวงมาลัยก็มีการหุ้มมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับนะฮะหักขวาสุดนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนคู่หน้า นะครับลองรถก็ลองหักขวาซ้ายสุดดูนะครับเวลาเรารถผมแนะนำว่าให้ไปขี่ลองตก ตกหลุมดูนะครับขี่ตะลูดดูในการลองรถมือสองนะครับลองขี่เข้าไปในซอยนะครับในซอยก็จะรู้เรื่องของตัวโช้คลูกหมากนะครับแต่ให้ขี่ทาง ถนนหลักนะครับก็ ลองทั้งทางไกลแล้วก็ทางในซอยดูนะครับจะได้รู้ว่าช่วงล่างอะไรเป็นอย่างไรจะรู้สึกได้เลย กรุบกรุบลูกหมากแน่นอนนะครับโช้คก็ลองหักขวาสุดจะรู้ว่าเสียงโช้คเป็นอย่างไรนะครับโช้คดีไหม นะครับก็ประมาณนี้สำหรับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอาเมร่าคันนี้ผ่อนอยู่ที่ สี่ห้าพัน นะครับสนใจก็ add ไลน์โทรศัพท์มาได้สำหรับวันนี้ผมและขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมณที่นี้กันด้วยเจอกันในคลิปหน้า Nissan นาวาร่าออโต้สี่ประตูออโต้สีขาวครับ คันนี้ราคาเร้าใจสุดๆ ยังไงก็ add ไลน์สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวขอเก็บงานสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ